มากเลยยุ้ย มันกินไม่ได้แล้วมันเสียแล้ว
อ้าว งั้นทำใหม่
มันอุ่น เพราะว่า มัน ทำอะไรไม่ได้
เอ้าทำไมทำไม่ได้
นี่ว่าเอาก้าวลงไปบอก ให้เขา นี่ อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
การรถไฟ
เหรอล้อ ล้อรถ
ล้อมันรถไฟ
ใช่ ไหนอะทำกับข้าวยังรอซื้อกับข้าวเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
หิวจะแย่แล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้โหน่ากินโอ้กับข้าวหก
ถ้าคะกินหมูด้วยค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยกี่บาทคะ
เก็บไปค่ะ
โอ้10 บาท
ค่ะ
ลดได้ไหม
ได้ค่ะ
ลดเหลือกี่บาท
10 บาท
อืมอร่อยจังเลย
ใส่ซอสไหมคะ
ไม่ต้องอะค่ะ
ใส่ค่ะ
อืม
ใส่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่นิดเดียวนะ
ได้ใส่นิดนึงนะไม่ต้องใส่เยอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันเปรี้ยว
ค่ะ
ใส่ซอสอะไรให้อ่ะ
ใส่ซอสอันนี้ นี่ค่ะ
อืมลองชิ อืมอร่อยจริงๆ
เผ็ดเหรอเผ็ดใช่ไหม
ฮะ เผ็ดเผ็ด
นี่นะกินน้ำเดี๋ยวหนูหาน้ำให้ แก้วไหน เติมน้ำค่ะ
เติมปลอมๆเลยเติมนะอันนี้เติมน้ำน้ำแก้วกี่บาทอ่ะ
10 บาทค่ะ
โอ้10 บาทลดอีกได้ไหม
ค่ะ
ตังค์ไม่พอเหลือกี่บาทอ่ะ
10 บาท
อ้าวลดแล้วก็ยังเหลือ10 บาทอือหือ
เชิญเลยค่ะ
อืม อร่อย หายเผ็ดละ
หายเผ็ดแล้วยังคะ
ใช่หายแล้ว